ลูกรักพระเจ้าน้องเลอา ลูกสาวแป้งอรจิรา เริ่มโตเป็นสาวแล้วน่ารักมาก เป็นสาวน้อยที่ฉายแววความน่ารักน่าเอ็นดูตั้งแต่ยังเด็กๆเลยแหละค่ะสำหรับน้องเลอา ลูกสาวคนสวยของแม่แป้งอรจิรา ที่ได้กลายเป็นที่รักของพี่ป้าน้าอาในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับไปแล้ว ด้วยความที่น้องเลอาเป็นสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้ม ปากนิดจมูกหน่อย สวยหวานอย่างกับตุ๊กตา ก็ทำเอาคุณแม่ถึงกับต้องเปิด ไอ จี ไว้เก็บภาพความน่ารักของลูกสาวโดยเฉพาะเลย นอกจากนี้แป้งยังได้เปิดช่อง YouTube ให้แฟนๆ ได้เห็นกิจกรรมและความเคลื่อนไหวของลูกสาวกันอย่างเต็มอิ่ม ล่าสุดแม่แป้งได้โพสต์ภาพความน่ารักของน้องเลอา ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนสุดน่ารัก โชว์ยิ้มหวานให้กล้องไปหนึ่งกลุ่ม งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์ในความน่ารักของน้องเลอากันสนั่น ไอ จี เลย เริ่มโตเป็นสาวแล้ว น่ารักไม่ไหว ใจละลายสุดๆ ตาความน่ารัก